จลัดจิตจำรูนและก็น้องบอลน้องชายคนเล็กน้องวิก พร้อมด้วยคุณสายชนไม้แก้ว
นี่สายฟ้า
น้องพลอยลูกท่าเรือหลานสาวดวงแก้วนะครับ
จ้าสายพิรุณ
การประลองในครั้งนี้
จะมีน้องทองหยอด
ห้ามออมมือให้ฉันเด็ดขาดนะรู้ไหม
นะครับน้องเนยน้องปันนะครับ
ได้จ้าสายพิรุณ
ว่าไงสายฟ้า มีอะไรจะบอกพี่
พี่
ว่าไง
ฉันอยากจะบอกพี่ว่า
เป็นอะไรนักหนา
ไอ้สายฟ้า
ฉันขอชก
เอ็งไม่ต้องพูดอะไรเลย
ได้อยู่แล้ว
แค่เอ็งอ้าปากในพี่ก็เห็นลิ้นไก่แล้ว เอ็งมาทุกวันเลยเอ็งชอบน้องพี่ใช่ไหม
ชอบสิพี่
เอาอย่างนี้ถ้าหากว่าวันนี้เอ็งประลองฝีมือเนี่ยชนะสายพี่ลุ้นเนี่ยนะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะให้เอ็งเนี่ยคบกับน้องสาวพี่
เอาจริงไหมพี่เขย
อย่ามาโกหกเลยทะลึ่ง
ได้จ้ะ
พร้อมหรือยัง เดี๋ยวจะให้สายพินเนี่ยโชว์ฝีมือก่อนนะ
พร้อมแล้วจ้ะสายพิรุณ
นี่สู้ๆเขานะ พี่หนูชนะนะ พี่สายฟ้าจ๋า ออมให้สายพี่ด้วยนะจ๊ะ
สายพินจับดาบให้มันแข็งแรงเลยสิน้อง
สิ
เดี๋ยวไม่จะเสียเวลา
โอ๊ย
สายพิน
ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
นี่มันแหลมเหรอพี่โหไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวดูพี่เดี๋ยวจะซ้อมให้ดู มีดแหลมจะฆ่าคนได้ไงล่ะ
ออมือให้แข็งนะ
ให้มันแข็งแรงหน่อยน้อง
ทำไม ดูสายพี่มันเป็นตัวอย่าง
อ๋อนี่
พ่อ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ลูกเราเก่งจริงเลย
เป็นไงบ้างพ่อ
ฆ่าดีไหมเนี่ย แหม
เนี่ยปัญญาไอ้สายฟ้า
ฆ่าไม่ลงจริงเด็กกำลังหล่อเลย
ตาย
ค่าของคน อยู่ที่ผลของงาน หรืออยู่ที่การกระทำชีวิตของข้า หน้าคำมันเสื่อมสาม สับสน ก่อนเป็นคุณนาง แนวหน้า ราชา ตัดใจ เดี๋ยวนี้พระมี เมียใหม่ หมดความหมาย มองมน
ทั้งการเมือง การมอง มันชักจะยุ่ง กันใหญ่ ตัวเราก็ต้อง เดี ตาย ชีวิต มันคล้าย หงทอง ตั้งแต่เกิดมา เป็นสาว ชีวิตก็พราวก็แกร่ง ความจน บังคับ ให้เข้มแข็ง มันพลิกแพลงโลดโผน ในเบื้องหลังเป็นอย่างไร เรารู้ ที่ไหน แล้วหนอ เห็นมีแต่พี่ แม่พ่อ รักเรานั้นหนอ มากล้น
ส่วนตัวเรา และสหาย เป็นพี่สาย พี่รุ่น มีพวกพ้อง น้องสมุน เคยช่วยค้ำจุน หลายหน
โอ้ สายเอ่ยสายฟ้า ก็ปรารถนา หนูน้อง ที่อยากเป็นคู่ อยู่ประคอง ที่จะไม่มีสองสับสน ถ้าได้เป็นคู่ อยู่กับเขา จะพา ดูดาวสองคน
สายฟ้าอะไรของมึงเนี่ย ฮะ
เจ้าชู้ดิ
ผมอยากจะเลี้ยงอยากจะเด่น ให้คนเขาเห็นว่าดี เกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้ อยากจะเป็นนี่เป็นนู่น ไม่กล้าไปเดินชายเดียว เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะโดน สวัสดีด้วยจ้ะพ่อ
สวัสดีครับไหว้พระเถอะลูกทุกคน
สายพิรุณไหว้พ่อกับแม่ด้วยจ้ะไหว้พระเถอะลูก
นี่ สายพิรุณพ่อน่ะดีใจมากเลยที่เจ้าน่ะเกิดมาน่ะเป็นคนกล้าหาญมันฝึกซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนทุกวัน
สายพิน แต่พ่อ
นี่สายพินเจ้าน่ะสายพิน
สายพิน
โอ้โห ยังเด็กยังเล็กอยู่เลยทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ย
สายพินทำอะไรพ่อ
ทำตัวแบบพี่เจ้าบ้างสิ
สายพินไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
เดี๋ยวเถอะนะเดี๋ยวเถอะนะเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวเถอะ
พ่อจ๋าพ่ออย่าไปถือสาน้องเลยจ้ะเรื่องฝีไม้ลายมือเนี่ยพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวสายพินเนี่ยจะตั้งใจฝึกซ้อมฝีมือให้เก่งไม่แพ้ผู้ชายในหมู่บ้านเลยจ้ะพ่อ
ดีมากลูกพ่อ
แต่หนูก็อย่าลืมนะลูกนะ
อ๋อ
เราน่ะเป็นผู้หญิงการบ้านการเรือนกับข้าวกับปลาหนูก็ต้องทำให้เก่งแบบน้องด้วยนะลูก แม่เรื่องนั้นนะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะจ๊ะเพราะว่าน้องสายพินเนี่ยเก่งอยู่แล้วจริงไหมสายพิน จริงจ้ะแม่
ดีมากอยู่ด้วยกันต้องรักกันอย่าทะเลาะต่อตีกันนะลูก
พ่อ
จ้ะพ่อ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้สายฟ้า
และฉันล่ะพ่อฉันซ้อมฝีไม้ลายมือเก่งไหมพ่อ
เออฝีไม้ลายมือมึงน่ะเก่งขึ้นทุกวันแล้วแต่ว่าแต่งตัวหล่อทุกวันเลยนี่กูรู้นะว่ามึงเนี่ยกำลังมีความรักใช่ไหมเนี่ย
ใช่สิพ่อฉันแต่งตัวขนาดเนี้ยพ่อน่าจะรู้นะ
นี่ มึงฟังกูไว้นะฝึกซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนทุกวันเดี๋ยวเผื่อจะมีคนนะเขาแอบชอบมึง
จริงไหมพ่อ
เออ
โอ้โห
นี่พี่ไม่รู้หรือยังไงว่าสายฟ้าน่ะมันแอบชอบไอ้ชุดเขียวที่นั่งอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
โอ้โหสายฟ้าถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ฉันกล่าวว่าอีก2 ปีจะขอให้แล้วล่ะ
แม่ ฉันไม่ชอบคางคกน่ะ
เนี่ยเพื่อนฉัน ปากดีแบบนี้ใครจะรักคะ เจ้าเล่ห์จริงเลย
เออเห็นเจ้าสามัคคีกันพ่อก็ดีใจแล้วลูกอยู่ด้วยกันแบบนี้
เดินทางมาตั้งไกลแล้ว จำได้ว่าเมื่อครั้งหนึ่ง เคยมีทหารในวังหลวง ถูกขับไล่ออกจากวัง ก็เลยเดินตามหามาเรื่อยๆเลยถามว่าบ้านของท่านสัจจะนั้นอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าอยู่แถวนี้เอ๊ะไม่รู้ว่าจะใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่า เดี๋ยวจะต้อง
พูดฉันด้วยนะ
ถือวิสาสะเข้าไปดูซะหน่อย
พี่
ท่านสัจจา
เชื่อก่อนสิ
ท่านสัจจา
พระองค์
มาโลกา
สัจจาจริงด้วย
ท่าน
เดี๋ยวก่อน
องค์ท่านธรรมโลกา
ใครกันนะแม่
ไม่เจอกันตั้งนาน
พ่อ
เขาเป็นเจ้าลูกเป็นเจ้า
เฮ้ย
นี่
ใครนะ
เฮ้ยมึงนั่งลงก่อน
อะไรแล้วเขาเป็นใครนะ
เดี๋ยวเงาหัวมึงจะ นั่งลง
ใคร
นี่ฟังพ่อให้ดีนะลูกทุกคน คนนี้น่ะ ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาบุคคลคนนี้คือพระองค์ท่านธรรมโลกาเป็นเจ้า
เป็นเจ้าเหรอ
เออ
ขอโทษด้วยเจ้า
ถามพระโกพระเจ้าพระองค์ท่าน
ไม่เป็นไรพ่อหนุ่ม
พระองค์เกิดอะไรขึ้น
ทำตัวตามสบายเถอะ ไม่เจอกันตั้งนาน สบายดีหรือเปล่าท่านสัจจา
เจ้าของฉันสบายดีพระเจ้าค่ะแต่ว่าทำไมพระองค์ ถึงตกอยู่ในสภาพเช่นนี้
นั่นน่ะสิเพคะ
เกิดอะไรขึ้น
แล้วรู้ได้ยังไงว่าพวกหม่อมฉันน่ะพักอยู่ที่นี่
ฉันก็ ถามคนข้างทางมาเรื่อยๆนั่นแหละว่าบ้านของท่านสัจจาน่ะอยู่ที่ไหน ท่านสัจจา
พระเจ้าพระองค์
ตอนนี้น่ะ เราถูกน้องชายธรรมาทิตย์ขับไล่ออกจากวังหลวงแล้ว ไม่มีที่อยู่ที่อาศัย พอดีว่านึกถึงท่านได้ ก็เลยเดินทางมา หวังว่าจะพึ่ง ที่อยู่ของท่านอยู่เพียงชั่วพักชั่วครู่น่ะ
พระองค์จะอยู่ที่นี่สักกี่ปีกี่สิบปีก็หม่อมฉันไม่ว่าพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมาก พอดีว่า
องค์ท่านมีอะไรพระเจ้าค่ะ
เรามีเรื่องสำคัญนะ อยากจะถามท่านสักเรื่องหนึ่ง ความภักดีที่ท่านเคยมีต่อเรานั้น บัดเดี๋ยวนี้ ยังคงมีอยู่หรือไม่
ขอเดชะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาพระกระหม่อมฉันภักดีต่อพระองค์ท่านมาโดยตลอดแม้แต่ชีวิตของเกล้ากระหม่อมฉันกระหม่อมฉันก็ให้พระองค์ได้พระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นก็ดีแล้ว เรานะอยากมีเรื่องอยากจะไหว้วานท่านสักเรื่องหนึ่ง พอดีว่า เรานะอยากจะลองใจน้องชายของเราธรรมาทิต อยากจะถามท่านว่า ภายในหมู่บ้านของท่าน พอจะมีคนที่มีฝีไม้ลายมืออยู่บ้างหรือเปล่า
ขอเดชะ ภายในหมู่บ้านของเราน่ะตอนนี้น่ะคนที่มีฝีไม้ลายมือน่ะเยอะมากพระเจ้าค่ะแม้แต่ผู้หญิงลูกของเก้ากระหม่อมฉันเก่งไม่แพ้ชายใดในหมู่บ้านเลยพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมด้วยเพคะพระองค์ท่าน
พ่อ
เก่งจริงๆเหรอ ยังเล่นตุ๊กตาอยู่เลย
เจ้า ฉันก็เก่งไม่แพ้ ลุงของพ่อนะเจ้า ฉันก็มีฝีไม้ลายมือเหมือนกัน
มีฝีมือดีใช่หรือเปล่า
ใช่
เอ็งชื่ออะไร
ชื่อสายฟ้าจ้ะ
ชื่อสายฟ้าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วนี่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราอยากจะลองใจน้องชายของเรา โดยการที่จะให้ท่านจัดตั้งกองโจรขึ้นกลุ่มหนึ่งเพื่อบุกปล้นสะดมวังหลวงและชิงตัวอุบลรัศมีออกมาเพื่อเข้าสู่กองโจรให้ได้ทำได้หรือเปล่า
กระหม่อมฉันทำได้พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ หาใครก็ได้สักคนหนึ่งมาพบเราด่วน
หาใครก็ได้เหรอ ใครดี อ้าวมานี่
เอาคนที่เคยเดินทางเข้าวังหลวงนะ
โอ้โห เต็มตัวเลย
โอ้ นี่มีแม่ค้าผลไม้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
เจ้าก็เซลจังเลยแต่ก็จับจงหัวซะหรอก
ลายจริงๆ
เจ้าจ๋าจะเซล
ฉันจะตกหลุมพรางเธอดีไหมเนี่ย นี่
ทำไมจะเจ้า
เคยเดินทางเข้าวังด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โหเดินประจำเลยกับเจ้า
ถึงว่าในตัวดำเชียว นี่แม่นางถ้าเคยเดินทางเข้าวังหลวงแล้วก็แม่นางจงเร่งปลอมสารขึ้นมาฉบับหนึ่ง เข้าสู่เมืองธรรมาทิตสู่ขอตัวนางอุบลรัศมีเข้าสู่กองโจรหากแม้ไม่ยกให้จะต้องเกิดสงครามแน่นอน
ได้เลยเพคะ
การครั้งนี้เราจะลองใจน้องชายของเรา
ระวังถูกไหมคะ
ว่าจะเห็นสิ่งใดสำคัญมากกว่ากันระหว่างเมือง กับนางอุบลรัศมีสิ่งใดจะสำคัญมากที่สุด
ได้พระเจ้าพระองค์ท่านเก้าหม่อมฉันพร้อมพระเจ้าค่ะ
หมายความว่าไง
ขอบใจมากที่ให้ความร่วมมือ
พ่อให้ฉันไปด้วยคนนะ
ทำให้จริงจังจัดตั้งกองโจรไปชิงตัว หน้ามนเอามา แต่อย่าคิดฆ่าใครแค่ลองใจ น้องข้า เนอะ อย่าคิดฆ่าใครลองใจน้องข้า เมื่อน้องคิดมาซา สับสน
จะทำคะแนนเพื่อให้แฟนเห็นค่า รับใช้ ราชาทรงชัย จะไม่หลบหนี ไปไหน จะตามเจ้าไป ทุกคน
องค์ธรรมาทิตย์ ต้องผิดศรัทธา มันถึงเวลาตาสว่างแผนการที่วาดพลาดหวัง จะไม่รอรังหลีกลน ฝีมือเหนือชั้นแผนการต้องชัวร์สัจจา ปลอมตัวเป็นโจร
ขอบใจมากท่านสัจจา การครั้งนี้สำเร็จทุกคนจะได้อยู่กันอย่างสุขสบาย
พ่อจ๋า
ว่าไงสายพี่ลุง
การในครั้งนี้แต่พี่รุนขอไปด้วยนะพ่อนะฉันไม่ให้ไป
จะไปกับ
เสด็จ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเรื่องของผู้ชายกันลูกเป็นผู้หญิงจะให้ไปได้ยังไง
นี่เจ้าฟังพี่ให้ดีนะลูกเราเนี่ยฝีมือเก่งไม่แพ้กับชายใดในโลกเจ้าไม่ต้องกลัว
นะแม่นะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะฉันรับรองฉันจะเอาชัยชนะเนี่ยกลับมาให้แม่ให้ได้
ไปลูก นี่ สายพิรุณเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเชื่อพี่สิ
สายพิรุณ
จะเข้าข้างลูกไม่ได้
ให้พี่ไปด้วยนะ
นี่สายพิรุณเจ้าจะไปกับพ่อก็ได้
นะจ๊ะ
แต่ว่าพ่อจะให้เจ้าเป็นหัวหน้าโจรได้ไหมลูก
พ่อพูดจริงๆนะ
พูดจริงๆดีมากลูก
เป็นหัวหน้าจอมตกลงจ้ะพ่อ ตามใจลูกไม่เข้าเรื่องแล้วค่ะพี่ลูกตอนนี้นะแม่นะดูแลลูกดีๆนะแม่ด้วยนะ
เจ้าห่วง ห่วง ไปลูก
ไป
อะไรเนี่ยไอ้สายฟ้า
อะไรอ่ะพ่อ
ไปกับกูแหม
อย่ามายุ่งไม่ชอบเด็ก
ไม่ชอบเด็กเดี๋ยวก็ชอบเองแหละแหม
ชมการแสดงกันต่อไปครับย้อนกลับ